นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กลับทางพระธรรมและพระสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมะ บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมะพเนจร เรื่องธรรมะพเนจรในนั้น ก็ไม่มีนำตำราดอก ตำราก็คือ ผู้จะอธิบายเป็นเจ้าตำราธรรมะพเนจร สมัยที่อยู่ถ้ำกองเพลโน้น อุดร ออกวิเวกตามสถานที่ต่างๆแสวงหา ทางออกจากโลก แล้วก็ไปประสบพบปะ สถานที่ต่างๆนั้นก็ได้วิชาความรู้จากสถานนั้น นั่นแหละ ดังนั้นจึงได้ว่า ธรรมะพเนจร ทีนี้สมัยหนึ่ง94ไปจำพรรษาอยู่เสลียงลักตะเบาะเพชรบูรณ์อยู่มาณวันหนึ่ง ก็เร่งรัดพัฒนาทำความเปลี่ยนวันนั้น เดินจงกรมวันยังค่ำ ก็เดินจงกรมเสร็จแล้วเข้าที่ ไหว้พระสวดมนต์แล้ว ก็เข้าที่ นั่งสมาธิ พอจิตสงบ รวมลงถึงภวังคภพอันแน่นแฟ้น แสงสว่างก็เกิดขึ้น ล่วงไปถึง ตี 2:30 พอดีก็เห็นนายริยบาล8 คนออกมาจากบ้านเสียงลับ มาแล้วก็มายืนอยู่ห่างระยะ 2-3 วาเท่านั้น นายริยบาลนั้นถือง้าวเปีย ง้าวปลายแหลม ไม่มีฝัก ผ้าเหลืองผ้าแดงเจียนศีรษะเสื้อแดงส้มแดง และแหละร่างกายใหญ่มหิมา ดำแดง คนเหล่านี้6 คนถึงจะเท่าคนหนึ่งมีแต่คนใหญ่ๆมาก็มายืนอยู่ตรงหน้า ไอ้คนหัวหน้า มันก็บอกว่าแถวหยุดวิทยาหัตถ์ ยกดาบขึ้น มันก็บอกว่าท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้ง8 คนนี้ เป็นนารียบาล มาจากประเทศนรก มาเอาบุคคลผู้สิ้น อายุสังขาร แต่เป็นหญิงสาวอายุ16 ปี ได้หมดเกษียณภพเก่า เข้าถมเก่าออกมาน้อย ได้16 ปีเท่านั้น พวกข้าพเจ้าก็ไปทำลายธาตุขันธ์สิ้นลมแล้ว เขาจะมาตามภายหลังดอก แต่มาเดี๋ยวนี้ก็มาแสดง เหตุผลต้นปลายของ ภพชาติของโลกทุกหมู่สัตว์และสถานที่ต่างๆนั้น โอ้ดีแล้ว พวกท่านเป็นนายบาล อยู่ประเทศนรกนั้น จริงหรือจริง คนที่ทำงานอยู่ในประเทศนรกนั้น เหมือนอย่างพวกข้าพเจ้านี่เรียกว่านายริยบาล นายริยบาลเปรียบเหมือนพลตำรวจ ศิริคุตอมาตย์รองคอจ่ายมบาลอีก จ่ายมบาลเปรียบเหมือนอธิบดีกรมตำรวจของเมืองมนุษย์ ทำงานตามหน้าที่ นั่นแหละ ทีนี้ขอถามอีก พวกท่านจะได้ไปทำงานอยู่ประเทศนรกนั้น ทำคุณงามความดีชั่วอย่างไรนั้นจึงได้ไปสู่ประเทศนั้น เขาก็บอกว่าความดีก็เอาหมดความชั่วก็เอาหมดไม่เรียก ทำหมดทั้งนั้น เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว กรรมดีชั่วนั้นจึงพาไป อุบัติบังเกิดเป็นนายริยบาลจายบาลทำงานตามประเทศนั้น นั่นแหละดีมาก ทีนี้นรกนั้นอยู่ที่ไหนเรา เขาก็บอกว่า นรกนั้นอยู่ใต้ภูเขาไปอีกประเทศหนึ่งต่างหาก ในระหว่างครึ่งกลางเลยชัย ภูมิเพชรบูรณ์ ระหว่างครึ่งกลางสามจังหวัดนี้ อยู่ใต้ภูเขาเป็นประเทศหนึ่ง นรกนั้นเป็นสุขเป็นทุกข์ประการใดเป็นทุกข์หาสุขไม่มี ทุกข์อย่างไร ทุกข์ต้มน้ำร้อนสังหารด้วยหอกดวงกล้าพาดงคมของนายบาลเป็นทุกข์อย่างนั้น หาวันสุขไม่มี ดีมาก พวกท่านที่ไปอยู่ทำงานประเทศนรกนั้น เป็นสุขเป็นทุกข์ประการใด เป็นทุกข์ครึ่งหนึ่งของสัตว์นรก ทุกข์อย่างไรทุกข์ในขณะที่ไปสังหารสัตว์นรกตรวจตาสัตว์นรก ถูกเปลวไฟนรกเปลวขึ้นมาไหมน้ำร้อนก็เด่นขึ้นมาลวก เป็นทุกข์ครึ่งหนึ่งแสนจะตายนี่เพราะกรรมชั่ว สะสมไว้ที่ยังชาติเป็นมนุษย์โน่น นั่นแหละให้ผลเป็นทุกข์เลิกจากนั้นมา ก็มาอยู่ปราสาทราชมณเฑียรสบาย กินของทิพย์สบาย เพราะบุญกรรมดีสะสมไว้แต่ชาติเป็นมนุษย์นั่น โอ้ ฉะนั้นคงเมืองไทยนี่ ก็คงจะไปนรกหมดทุกคนใช่ไหมเปล่า คนที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลธรรม ไม่ได้ไปถึงไปแล้วก็ไม่ลง ฉะนั้น คนเมืองไทยนี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาตายที่ใกล้ไกลพวกท่านไปนำเขามาหมดใช่ไหมใช่ คนเมืองไทยนี่ ไม่ว่าชาติใดภาษาใดทั้งนั้น มีรายชื่ออยู่ในบัญชีของจ่ารัฐบาลหมด เขาไปจดไปหมดแล้วลี้ลับซับซ้อนในสถานใดก็ตามที อยู่ในบัญชีเขาหมดจะพูดโกหกพกลมไม่ได้ นั่นแหละโอ้ดีมาก นรกนั้นมีน้อยมากเท่าไร เขาก็บอกว่าเฉพาะเมืองไทยนี่ ก็มีหลายขุม หลายขุม ก็คงจะสี่ภาคนี่ก็คงจะสี่ขุมนั่นแหละเพราะว่ามีอยู่สี่ขุมใหญ่ๆแต่แล้วอาตมาเองก็เห็นแต่ในมหาวิบากสูตรและพระมาลัยสูตร รวมแล้วทั้งหมดในโลกมนุษย์นี้นั้น รวมแล้ว456ขุม รวมทั้งหมด นั่นแหละ แต่ที่นี่ก็ ขอถามย้อนอีก คนใน เมืองไทยนี่แหละเอาเฉพาะคนในเมืองไทย ต่างคนก็ต่างอวดอ้าง ว่าศาสนาของตัวนั้น เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ศาสนาพุทธ ผู้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว อบายไม่ได้ไฟไฟนรกไม่ได้ไหม ทีนี้ศาสนาอื่นนั้นเยซูอิสลามซิกฮินดูนั้น เขาก็ว่าฆ่าสัตว์ไม่บาปไปสวรรค์ และทำบาปหยาบช้าทั้งหลายทั้งปวงลงไปนั้น พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์รับเอาหมด และพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์สร้างโลก จะจริงอย่างเขาว่าใช่ไหม ไม่ดอกทาน ไม่ทั้งนั้น เรื่องพูดอย่างนั้นก็เป็นคนหูหนวกตาบอดพูด หลอกลวงโลกและคนอื่นให้หลงตามกันเท่านั้น ไม่ดอก ถ้าทำชั่วลงไปแล้ว ต้องรับผลความชั่วทำดีลงไปแล้ว ต้องรับผลความดีทีนี้ขอย้อนถามอีก สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต่างศาสนาอวดอ้างว่า ไม่ได้ไปนรกไปสวรรค์ เมื่อตายแล้ว ท่านก็นำตัวไปสู่ประเทศนรก แต่ละศาสนานั้น เมื่อไปถึงสถานศาลาพันห้องแล้ว ทีนี้ จายบาลเขาจะไล่ไต่ถามเป็นอย่างไร ไปถึงแล้วจายบาลเขาก็ซักไล่ไต่ถามว่าพี่น้อง อยู่ในเมืองมนุษย์ ทำกิจการงานอย่างไรเลี้ยงชีพเขาก็บอกว่า ค้าขายเคยค้าราชการทำไร่ทำนา ตามเยี่ยมอย่าง โอ้ดีแล้วเขาก็ย้อนถามอีกถือศาสนาอะไร เขาก็ถามบางพวกก็ว่าศาสนาพุทธบางพวกว่าอิสลามคริสต์ฮินดู นั่นแหละพราหมณศาสนา ที่นี่เขาก็ย้อนถาม เทวทูตทั้งห้า ทูตะแปลว่าเครื่องส่ง เครื่องรับรอง หนึ่งชาติความเกิด สองชราความแก่สามพยาธิหมดไข้ สี่มรณะความตาย ห้านักโทษจองจำเรือนจำนั้น ท่านที่เห็นว่าเป็นอย่างไร เขาก็ถามแต่ละศาสนาไปเสียก่อน ตอนแรกเขาก็ถามศาสนาพุทธก่อน ศาสนาพุทธก็ตอบว่าหญิงชายว่าเป็นทุกข์ เพราะอำนาจพระพุทธธรรมประสงค์ฝังอยู่ที่ใจเขานั้น เขาก็ตอบว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ทีนี้ดีมากเขาก็ถามวัด665ที่มาทางแปด โพชฌงค์เจ็ดสมถกรรมฐานศีลสมาธิปัญญา เขาถามรวมหมด ท่านที่นาเห็นว่าเป็นอย่างไร